ตอนนี้ไม่ต้องรอกันแล้วเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราวันนี้เรามีเอ่อดารานักแสดง
ถูกต้องเป็นศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ ยกกันมาเลยทีเดียว
เป็นนักแสดงจากช่องสามด้วยนะครับมาอยู่กับเราแล้วตอนนี้นะครับต้อนรับเลยนะครับทั้งสี่ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญด้านในเลย
ครับ
สวัสดีครับผม
อ่านะครับ
ค่ะ
มาแล้วตอนนี้นะครับ
มาครบทุกคน
ทั้ง สี่ คนนะครับหลายๆคนเห็นหน้าเห็นตาก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับเป็นนักแสดงจากทางช่อง สาม นั่นเองนะครับแต่ทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางช่อง สาม แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อ่าสำหรับบอยเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ผู้ใหญ่ให้การต้อนรับที่ดีนะครับแล้วก็ป้อนงานมาให้เราเรื่อยๆเลยฮะก็รู้สึกดีใจครับ
อ่าอย่างพี่บอยนี่เพิ่งจบไปคือเรื่องจงกลกิ่งเทียน
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับอ่ะคนต่อไปดีกว่าครับคุณตี๋ครับ
คุณ
มหาชนชาวแฟด
ครับเหมือนกันครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สาม แล้วนะมหาชนชาวแฟลตก็เอ่อการตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานพวกเรา
อ่ะอย่างคุณลูกตาลดีกว่าครับทางด้านนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ เคยเล่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เคยเอ่อร่วมงานในเรื่องเพื่อนซีล่องหนใช่แล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ ก็ได้ทำอะไรที่แปลกใหม่นอกจากการร้องเพลงก็เป็นอีกอีกหลาย ๆ อย่างที่มัน
อีกหนึ่ง character
ใช่มันเกินเกินไปจากสิ่งที่เราเคยฝันเอาไว้อะค่ะ
ค่ะ
อ่ะทางด้านนู้นดีกว่าครับกรีนครับวันนี้ได้ข่าวว่าตอนเย็นวันนี้
ค่ะ
on air แน่นอนนะครับ
ใช่เศรษฐีข้างเคียงแน่นอนค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างเป็นไงฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต้องขอบคุณทุกคน ที่ที่ให้โอกาสเราทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือครอบครัวสามที่น่ารักทุกๆคนที่ที่ที่ให้การต้อนรับต้อนรับพวกเราอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้ทั้งสี่ท่านมานี่ก็พอดีเลย พี่บอยมานี่ดีแล้วนะคะการ์ตูนได้ข่าวมาว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาลงข่าวว่าพี่บอยเนี่ยมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับนักแสดงของช่องสามของเราพี่มาปาง
ถามตรงเลยไหมอะ
ยังไงยังไงยังไง
ไม่มีอะไรครับ อยากจะแก้ข่าวอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวที่นานแล้วพอสมควรกับมะปรางเนี่ยรู้จักกันครับทำงานร่วมกันอยู่สองเรื่องฮะแกะแกะรอยรักแล้วก็ปราสาทมืดครับ ก็เลยค่อนข้างสนิทกันเลยอย่างเงี้ยครับก็ข่าวก็เลยคิดว่าเราแบบแอบกุ๊กกิ๊กกันเลยเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมเป็น
จริงๆไม่ใช่
พี่น้องที่น่ารักต่อกัน
เคลียร์
เคลียร์ฮะเคลียร์
เคลียร์
ข่าวกรองเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ มาถามอีกคำถามหนึ่งดีกว่านี้ หลายท่านอาจจะอยากทราบบอกว่า แต่ละท่านนี่ตอนนี้นอกจากงานแสดงมีผลงานอื่นอีกไหมคะ
พี่บอยค่ะ
สำหรับผมก็ตอนนี้มีงานเพลงอยู่ครับก็อ่าที่เพิ่งจบไปก็ปราสาทมืดนะครับเป็นละครอ่าเป็นเพลงประกอบละคร และตอนนี้ยังมีเพลงประกอบอ่าโฆษณาอีกหนึ่งชิ้นนะครับชื่อเพลงว่าไม่ลืมนะครับก็อ่านำมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ร้องกับน้องโบครับน้องโบ
ค่ะ
เอฟ ห้า ครับผมก็ตอนนี้ก็ติดตามกันได้ครับ
อืมน่าสนใจมาก
ครับผมผมตอนนี้ก็มีเพลงที่กำลัง on อยู่ก็จะมีเอ่อชื่อเพลงเจ้ายังไงครับเป็นเพลง
ค่ะ
cover ของ
จะเอายังไงคะ
เอายังไงก็ได้ครับ
นี่หาเรื่อง
เอายังไงก็ได้ครับเอายังไงก็ได้
อะไรต่อพี่
อาจจะเอายังไงแล้วไงต่อ
อ่าก็ได้เป็นเพลงประกอบละครด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงเป็นเพลง
ค่ะ
cover เหมือนกันนะครับชื่อเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับของพี่จอห์นเนียนวาแล้วก็ส่วนซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่
ครับ
ค่ะ
สุดยอดมาก
แฟนๆได้ฟังแน่นอน
ครับ
ผม
ทางด้านนู้นบ้าง
ลูกตาลนะครับ
ค่ะก็ลูกตาลก็มีผลงานเพลงร่วมกับเพื่อนๆ เอ เอฟ ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเก้าสาวด้วยกันในนาม จี ทู จี
ค่ะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแบบเต้นๆกันสนุกสนานเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมาชื่อเอ่อขอบคุณที่รับฟังค่ะ
เห็น
เป็นเพลงแนวเต้นๆด้วย
แสดงว่าเต้นมาเยอะ
ไหนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับพี่ตาโชว์หน่อยครับ
มีสัก step ไหมวันนี้มี
โอ้อย่าเลยค่ะเราดูใน เอ็ม วี ดีกว่าค่ะเราโหลดได้แล้วค่ะ
นะครับเก้าสาวนั่นเองนะครับทางด้านนู้นครับกรีนครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ของกรีนจะเป็นงานแสดงซะมากกว่าค่ะ
ค่ะ
อืมจะเห็นมางานแสดงซะส่วนใหญ่
อ่านะครับ
เป็นแสดง
แต่ละคนเนี่ยฮะเก่งๆกันเลยแล้วแต่ละคนเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้นะครับทุกคนมายืนตรงนี้ได้เพราะว่ามาจากบ้าน Academy Fantasia ก็คือบ้านของเรานะครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับเพราะว่าเราได้มาทำทั้งพิธีกรทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
สำหรับผมเองนะผมรู้สึกว่า เอ เอฟ นี่ก็ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวงการบันเทิงได้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอ่าอย่างพวกเราเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะเข้าวงการบันเทิงมากๆ แต่ไม่รู้ว่าวิธีเข้าจะมาทางไหนดีนะครับผมว่าการได้ประกวดรายการอะไรสักหนึ่งรายการเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว เอ เอฟ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับ
น่าสิว่าจริงนะจริงๆบางทีเนี่ยเรามีความสามารถแต่เก็บเอาไว้ คนก็ไม่รู้ว่าเรามีความสามารถอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นะคะ เอาออกมาโชว์
ครับ
น่าสนใจมาก
แล้วอย่าง เอ เอฟ เนี่ยเดินทางมาถึงซีซั่นที่ หก แล้ว เราจะมีโอกาสได้ดูซีซั่นที่ เจ็ด ต่อไปไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะกำลังจะมาเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราใกล้ๆจะเปิดรับสมัครกันแล้วค่ะ สามารถออดิชั่นได้ สองทางนะคะ ก็คือทางเอ่อตัวด้วยตนเองใช่ไหมคะตามภาคต่างๆ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือทางเป็นคลิป
ออนไลน์ใช่ค่ะเป็นการส่งคลิปวิดีโอเข้ามานะคะ ด้วยเอ่อร่วมเวลาเนี่ยไม่เกินประมาณ ห้า นาที ส่งมาที่ ทู ไอ เอฟ ดอท ทู ไลฟ์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็เปิดรับสมัครแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ดพฤษภาคมอืม
ทั้งสี่ภาคเลยนะครับเริ่มที่
เริ่มที่ภาคภาค
ภาคภาคเหนือ
ภาคใต้ก่อน
ภาคใต้ภาคใต้หาดใหญ่จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะอืม
ครับ
ครับส่วนภาคอีสานนะที่ขอนแก่นนะครับวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก มิถุนายนครับ
ครับแล้วก็ส่วนภาคเหนือนะครับวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนครับ
ค่ะส่วนภาคกลางเราให้เวลาเยอะกว่าเพื่อนหน่อยค่ะ ที่กรุงเทพนี่เองนะคะ ก็ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายนค่ะ
ค่ะเอาล่ะคำถามสุดท้ายในฐานะรุ่นพี่แล้วนะตอนนี้อยากรู้ว่ามีเคล็ดลับที่การเตรียมตัวอะไรพิเศษหรือเปล่าสำหรับน้องๆที่ตอนนี้เนี่ยเขาอยากที่จะมาสมัครกัน
ครับ
อุ๊ยน้องมากด้วย
น้องมากด้วยครับ
ปีนี้เราพิเศษ
คือผมจะบอกหน่อยแล้วกันว่าปีนี้พิเศษมากๆนะครับให้อ่าอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับได้สมัครกันก็เด็กลงไปอีก สาม ปี
งั้นงั้นผมต้องรีบไปแล้วครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝึกตัวเองมาดีๆนะฮะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เตรียมเพลงมาให้พร้อม แล้วก็เตรียมร่างกายมาให้ดีนอนเยอะๆ แล้วก็ซ้อมเยอะๆ แค่นี้ครับผมว่าน่าจะทำให้ท่านกรรมการเนี่ยรู้ถึงความสามารถของเราที่มีอยู่
นี่ได้เคล็ดลับไปแล้วเต็มที่อ่ะสาวๆมีใครอยากเสนอเคล็ดลับไหมคะว่า
มั่นใจแล้วกันค่ะ มั่นใจเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดก็คือเป็นตัวของตัวเองค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผลงานนะครับของทั้งสี่ท่านด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการประกวด Academy Fantasia นะครับก็ยังไงรีบติดตามนะครับแล้วก็ไปสมัครกันแล้วกันนะครับแต่ละภาค วันนี้หมดเวลาของช่วงของเราแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องลาไปพร้อมกับสี่นักแสดงด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ